สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 571 กับวันที่ 5 เฮ้ยวันที่ 5 วันนี้อยู่กับพลังที่ เท่าไหร่ 113,000 อันดับที่ 37 113,000 นี่ เฮาช่วงนี้เฮาสิดันพลังอย่างเดียวเฮาสู้ไผบ่ได้ดอก ไอ้โตมีโตกะโลกะโกโลโกโส โตก็ได้ นี่ก็ ผ่านด่านตัวละครสุดแกร่งแล้วก็กิวว่าได้ออกจากกิวนี้อยู่ ว่าจะไปหากิวใหม่ก็ทันได้ออกอยู่4 ทุ่มก็บ่ฮอดจักเทื่อมาเบิ่งวันนี้เราซื้อของอิหยังแหน่ ซื้อของนี่ซื้อพลังงานไป2รอบแล้วนี่ก็92เทื่อ92ครั้งแล้วก็ซื้ออันนี้ไปเทื่อเดียวปองม่วงบ่ได้ใส่ละ เก็บเพชรไว้ซื้อตัวดำ เพราะว่าตัวอาวุธซื้อเบิดแล้ว ซื้อตัวดำเดือนหน้าแล้วก็ตัวอาวุธอีก เบิ่งตัวละครข่อย พี่ดำเด็กแล้วก็ใต้ดิน ตัวเอเดดา ที่เหลือก็ตัวโกโลโกโซ โกเดนบอลพอได้ปั่นอยู่ นี่ฮะเฮ็ดจั่งใด ทีมนี่แหละเป็นประมาณนี้ ทีมข่อย บ่มีดอกกาลงกาโลคือหมู่ นี่ของมื้ออื่นนี่ครบเบิดแล้วของ มื้ออื่นเปิดมาก็ได้รับเลย เพราะว่า3ดาว2ตัวมีละ ตัวม่วงก็สิเป็น8ใบ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้อีก2ใบค่อยสิสุ่ม มื้ออื่นได้ของนั่นอีก มื้ออื่นได้กางเกง สีม่วงเนาะ มื้ออื่น มันก็แจ๋วเท่านั้นแหละของดอง สิเป็นประมาณนี้ ฮอดมื้ออื่นมามันก็สิได้เป็นครบเป็น10ใบก็สิได้สุ่มอีก สุ่มก็บ่เคยได้ของดีนำหมู่จักเที่ย จักแม่นหยัง มีแต่ของโกโลโกโส ได้มาก็ได้ นี่ก็มี มันมีหยังเฮ็ดมื้อนี้ ก็เฮ็ดมาเบิดแล้วภารกิจเนาะ มาเบิ่งหม้องอันนี้อัพพลังเฮา รับนี่ก็ หม้องอัพพลังก็อันนี้ก็ มากดเล่นได้เลยนี่ พอได้ของ บางเทื่อมันก็ได้เพชร15เพชร5เพชรจั่งซี้ นี่ฟิกเกอร์ ขั้นที่4ก็มันสิเปิดเวล45ค่อยสิเปิด หม้องนี้เราก็อันนั้นหม้องนี้เราก็พลังขึ้นหลาย คันเราอัพดาวให้มัน อัพดาวให้พวกฐานแรกๆนะ ตัวที่มันอัพง่ายๆนี่ อัพดาว มันเปิดเวลใดบุนี่ คันพวกไอ้นี่ก็ พระ ไอ้พวก หยังก็เขาเอิ้นหยังก็คิด พวกเป้าหมายเนาะ เป้าหมายของไอ้ก็พิกเกอร์ มันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพ2ดาว4ดาวจั่งซี้ อัพเทื่อละ2ดาวมันก็สิเพิ่มพลังขึ้น มันเปิดเวลใดบุนี่ข้อยก็บ่รู้จำบ่ได้ อันนี้ก็อย่าลืมมาซื้อของเด้นี่ซื้อในนี่ อันนี้ซื้ออันนี้ดีกว่าทะเลลึกเห็ดคอ ข้อยก็พลาดเซิร์ฟ55ก็พลาด ซื้อทะเลลึกดีกว่าจีนอดอีก ไปเพิ่มคออยู่ในอันนั้นในไอ้ ศูนย์ฝึกฝน ในอนาคต สิซื้ออยู่เดี๋ยวสิซื้อทะเลลึกแล้วรอบนี้ ค่อยสิบ่พลาดเนาะนี่ คันเราบ่มีหยังอัพเราก็มาซื้อนี่ก็ได้นี่ ตอนแรกๆมันก็จำเป็นเดะพลังมันก็ขึ้นเทื่อละ100 200อยู่ อัพอันนี้ อันนี้ก็ขึ้นอันนี้ อันนี้ก็บ่ค่อยคุ้มดอก แต่ว่าก็คันบ่มีแนวซื้อก็ซื้อโลด ช่วงแรกๆมันบ่อันนั้นดอก นี่อัพดาว อยากให้พลังขึ้นเร็วก็อัพดาวแล้วก็ อัพตาอันนี้ ต่อไป อันนี้เราก็บ่มีหยังอันนี้ เราก็มา เปิดของใช้ สุ่มอย่างเดียว แนวดองก็แม่นนั่นการ์ดอัพดาวแล้วก็การ์ดวิจัยแนวดอง สมควรที่สิดองไว้ ทุกเซิร์ฟทุกไอดีแล้วว่านี่จั่งซี้ พวกลิมิตนี่อย่าเอาเพชรมาลงเดะ มันบ่คุ้มลงลิมิตนี่ เอาไว้ให้เวลเราหลายๆก่อนแล้วเราค่อยมาลง แรกๆนี่ก็ บ่คุ้มดอก แต่ว่าข้อยหลังจากที่ข้อยอัดคลิปแล้วข้อยก็ไปเล่นจนเพชรเหลือ ทองเหลืออยู่แสนเดียว <laughs> ไปอัพพลังขึ้นมาฮอด200,000กว่า 120,000ไหม120,000หน่อยๆขึ้นไปฮอดอันดับที่20กว่า อัดพลังเอกก็ดันพลังมื้อนี้ หมู่ก็นี่ ตัวตึงกาโลจีอิหยังก็โจเซ่ เราบ่มีหยังเราทีมเรา ต่อให้เขาพลังน้อยเราพลังหลายเราก็บ่ไหวดอก อันนี้มาเบิ่งสมาชิกกิลด์ สมาชิกกิลด์ นี่สมาชิกกิลด์นี่ คันกิลด์ใดเฮ็ดดีเพียภารกิจดีๆก็ดีเดะ นี่ละนี่มาเบิ่งตัว อันนี้ก็ตึงขนาดแสน112 112ของข้อย113 <laughs> บาท ZX บาท ZX ตัวปลอม ตัวปลอมนี่ก็ถึงในข้อแล้วแต่ว่า อันนั้นอิหยังก็ สิชนะบ่วะ เดี๋ยวเบิ่ง โตมันก็สูสีกันเนาะ โต เพียงแต่ว่าข้อยใช้เป็นไอ้นั่น ข้อยใช้เป็นจักรพรรดิเด็ก กับเขาเจ้าใช้เป็นโกลเด้นบอล โอ้ ไอ้หาเบิ่ง นี่เขาใส่คอหวานเนาะ ดีบ่แม่น เขาใส่คอจีนอต สับหน้าไป ชูเข้าไป ติดเผ่าใหม่คือกันเลย เข้าไป ตีไป ติดปยท เผ่าใหม่บ่ตาย สับหน้าไป โชะ โชะ เรียบร้อย สับหน้าไปอีก ชู้ หมูแมงบูทให้หน้ากากหวาน สับหน้า บูทให้ฟูบุกิ โอ้ สับ ชู้เข้าไป ฟูบุกิ เรียบร้อย เอ้า ฟูบุกิว่าให้ออก บานออกก่อน สับ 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 ไป ชิว ฟุบ ล้ม โอ้ จักรพรรดิเด็กล้ม ชู ชูเข้าไป นี่ ตีธรรมดา กองไว้เนาะ ตีธรรมดาอีก ชุ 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 เข้าไป เรียบร้อย เอ้า โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับวันที่ 5 เซิร์ฟเวอร์ 571 ไปแล้วครับ